ค่ะ ต่อไปเป็นการสร้างศิลปะจากเส้นด้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปศิลปะต่างๆ เอายกตัวอย่างให้ดูนะคะ ตามตัวอย่างที่นี่ค่ะ ถามว่าเขามีวิธีการทำอย่างไรในการสร้างภาพแบบนี้นะคะ มีลวดลายต่างๆให้ดูแบบอาร์ตที่ทางสสวท เห็นไหมคะ รูปทรงลายสวยงาม ศิลปะเส้นด้าย เราสามารถใช้ GSP สร้างผลงานแบบนี้ออกมาได้เหมือนกันนะคะ เราลองมาสร้างดูนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเราเอาจุดอิสระมาลงไว้หนึ่งจุด แล้วไปที่เมนูการแปลง เลื่อนขนาน ด้วยระยะ ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตร มุม ศูนย์ องศา เลื่อนขนานนะคะ แปลง เลื่อนขนาน แปลง เลื่อนขนาน แปลง เลื่อนขนาน เห็นไหม แต่เป็นคลิกตัวนี้ คลิกจุดตรงนี้ แล้วมาที่แปลง หมุน จะได้เยอะๆเลยนะคะ หมุนด้วยมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หมุน ระบุจุดศูนย์กลาง แปลง หมุน ระบุจุดศูนย์กลาง แปลง หมุน ค่ะ เราอาจจะอยากได้อีกก็ได้ ระบุจุดศูนย์กลาง เราจะเอาอีกกี่อัน หมุน แปลง แล้วก็หมุน นะคะ ถ้าเยอะเกินไปเราก็สามารถลบออกได้ ลากคลุมแล้วก็กด delete ออกได้เลยนะคะ จากนั้นเชื่อมเส้นจุดแรกกับจุดสุดท้ายมาที่เมนูสร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ ระบุจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็คลุม object ทั้งหมด ยกเว้นจุดสุดท้ายนะคะ แล้วไปที่เมนูการแปลง หมุน ด้วยมุม เก้าสิบ องศาของหมุนนะคะ จากนั้นใช้เครื่องมือเขียนเส้นในแนวตรงมาช่วยนะคะ ชี้ไปที่จุดจะเห็นจุดสีฟ้าขึ้น จุดแรกที่กระดาน ให้จุดสีฟ้าขึ้นก่อนนะคะ ถึงคลิก สีฟ้าขึ้น คลิก จุดสีฟ้าขึ้น คลิกนะคะ สีฟ้าขึ้น คลิก ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นงานออกแบบศิลปะจากเส้นด้ายนะคะ โปรแกรมตัวนี้ ลองก็ได้นะคะที่สุดท้าย หรือเราจะ delete ตัวสุดท้ายออกเลยก็ได้นะคะ คลิกตัวสุดท้ายแล้วก็กดปุ่ม delete นะคะ ส่วนของเส้นตรงด้วย delete ค่ะ ทีนี้เชื่อมเส้นใหม่ สร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ จะเห็นว่าได้แล้ว จากนั้นเราทำการสะท้อนโดยคลิกที่ ส่วนของเส้นตรงเมื่อกี้ แล้วก็ปุ่ม Object ที่เราจะสะท้อนนะคะ ไปเมนูการ แปลง สะท้อนค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้รูปนี้ออกมาแล้วนะคะ คลิกสะท้อนอีกก็ได้นะคะ คลิกเส้นตะวน คลิกเส้นตะวนระบุไว้ แล้วก็สะท้อน เส้นพวกนี้ไปนะคะ ไปเมนูการแปลงสะท้อน ค่ะ เราก็จะได้ผลงาน ออกมาแล้วหนึ่งชิ้น ที่สวยงามเลยทีเดียว นะคะ เราอาจจะสามารถสร้าง ผลงาน ได้อีกหลายแบบหลายลวดลายแล้วแต่เราจะมาประยุกต์ นะคะอย่างเช่นลวดลายพวกนี้นะคะ แจกัน มีดอกไม้ประดับ ลวดลายอย่างนี้นะคะ ศิลปะในเส้นด้าย หรือว่าจะเป็นรูปทรงอย่างนี้ ก็ได้นะคะ ค่ะ แบบนี้ที่เราสร้าง หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ เรายังสามารถ สะท้อนรูปนี้ ได้นะคะ เอาหมุนก็ได้นะคะ ระบุจุดศูนย์กลางไปที่เมนูการแปลง หมุน เก้าสิบ องศานะคะ หมุนลงล่าง แปลง หมุน เก้าสิบ องศา แล้วก็ไปที่เมนูการ แปลง หมุน ค่ะ ลวดลายที่ได้ก็จะเป็นลวดลายที่แปลกตายิ่งขึ้นอีกนะคะ หรือเราอาจจะเติมสีสันใส่ลงไปให้สวยงามได้อีกเหมือนกันนะคะ